โอ้พลังอะไรกันมันมันตายหมดแล้วอู้
Ion Shop ร้านบริการกดเกมพาสที่ rate สูงจัดๆ มีทั้ง blox fruits King Legacy All Star Tower Defense และก็ map อื่นๆนะครับทุกคน บอกเลยว่า rate โคตรสูงเลยนะทุกคนนะ เออ อย่าลืมไปใช้บริการด้วยที่ Ion Shop
ขนมเนี่ยกินให้หมดออกมาแล้วกินให้หมดขึ้นมานะ
อ๋อสีฮาคิอย่างนั้นเหรอสีเขียวอะสวยอยู่นะ
เออสีฮาคิที่บอกเออแหละสีฮาคิ สีเขียวสีเขียว
มันยิงคุยเลยวะเนี่ย เอ้ากูตายเอ้า เฮ้ยยิงกูไอ้สัตว์ ยิงกู อย่าอย่าอย่าทำผมพี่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 ไม่พี่พี่อย่าทำผมพี่เอายิงตาย อืมอ๋อมันมันพิมพ์ไม่ขึ้นอ่ะมันบั๊กอ่ะแต่แค่แม่มันเถอะ โอ้พระเจ้า
เพื่อพระเจ้าจริงอ่ะ
โอ้พระเจ้า
โอ้พพลังอะไรกัน โอ้พลังอะไรกันมันมันตายหมดแล้วอู้
ทำพระเจ้าทำไมพระเจ้าต้องยิงข้าด้วยข้าผิดอะไรกัน ไอ้เหี้ยโดนกาดไอ้สัตว์ โดนกาดโดนกาดเลย
เฮ้ยบุหลาดบุหลาดเมื่อกี้เมื่อกี้มาบุหลาดบุหลาดเมื่อกี้บุหลาดเดี๋ยวบุหลาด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 
โอ้โห เอ้ยซี่ซี่ ตบฟาก
ไอ้ยมันตัวล่องหนนะ
ตัวแกล่องหนเหรอไม่นะ
ไม่เห็นล่องหนไม่เห็นแกล่องหน
ไม่มึงกับบั๊ก
อ้าวเหรอ ถ้าเข้า
ใช่ตัวแกปกติ
เหรอ ไม่เห็นแกล่องหนจริงนะเนี่ย
ใช่ตัวแกปกติ ตัวแกปกติดีเว้ยแล้วตอนนี้แกกำลังวิ่งกาดกระสุนเฮ้ยแล้วแกก็ยิงกูตายสองรอบแล้วกูก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
จริงก็ดู ดูแกกาดดิ มันขายปืนกลเลย พลังให้มาอะไรกัน
เหี้ยแม่งเม็ดสีม่วงๆปล่อยออกมาเต็มไปหมดเลย
วู้พลังอะไรกัน
มาจะใส่ชุดนี้หรือชุดเหลือง ใส่อะไรใส่อะไรเร็ว
Safe zone ก็ป้องกันเจ้าไม่ได้นี่ไม่
อืม
safe zone ที่ตีเดียวกันกันไม่ได้เลยก็ <laughs> ตีเดียวกันยังกันไม่ได้เลย พลังช่างแข็งแกร่งเหลือเกิน
โอ้โหเฮียอย่างเฮียกูบอกเลย สัตว์ ที่กูทำยังไงกูถึงจะรอดเนี่ยเฮียถ้าแต่กูลงตายกับแกเนี่ย
ไม่น่ารอด
ต้องวิ่งหนีกระสุนนะ
<laughs>
เฮีย
วิ่งหนีกระสุนเนี่ย ไอ้ไงบอสแล้วบอสบอสโยนรู้มาแล้วเอาว่ะจะไหนกันเชียววะบอสโยนรู้อ่ะ
เฮ้ยพี่พี่
จะไหนกันเชียววะ
พี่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 
<laughs>
เปิดระเบิด
ช่างแข็งแกร่งเหลือเกิน ไปแล้ว กูกูกูไปแล้วไอ้เหี้ยพี่แกกำลังยิงแสงกูเลยแสงเลเซอร์แบบปุ๊บมั่วกูไปแล้ว
มันแกคงไม่มีทางสู้ เอ้ยแม้มันอาจจะเป็นเพราะคอมกูก็ได้ เออ
ลากหัว
เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว จริงๆเฮียอะไรวะ
ว้า
เฮ้ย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 กระตุกเลยโอ้โห
ว้า กูว่าแล้วหลุดเพราะอะไรมึงอ่ะกูรู้แล้วหลุดเพราะอะไร พลังพระเจ้า อย่า อย่านะ ว้า ว้า เหี้ย
เฮ้ยมันรังแกเขาไม่มีทางสู้อ่ะโอ้โคตรแย่ จะทำผมพี่ผมขอโทษ พี่ทำผมพี่พี่พี่จะตายแบบนั้นดิพี่ พี่จะตามมันนี่พี่พี่พี่ไม่พี่ขอโทษพี่
โดนแน่ โดนอัดตูดแน่
เออไอ้แกเขาไม่มีทางสู้อ่ะ รังแกเขาไม่มีทางสู้อ่ะ เออ เออแล้วแกเข้าไปทั่วเขาแย่
โอเคนะครับ ถ้าใครอยากจะไปดูช่อง Admin ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับนะอ้อแล้วก็ช่องเพื่อนผมด้วย นี่ครับผมนะ ก็สามารถไปตามสองช่องนี้ได้นะครับนะ ผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ตรงคอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับทุกคน บ๊ายบาย จุกู
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเท่าจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาล